สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่คุณจะได้รู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับขีปนาวุธ รถถังเครื่องบินรบ และระบบอาวุธใหม่ล่าสุดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ในโลกขององค์การสู้รบสมัยใหม่พลังทำลายความแม่นยำและความคล่องตัวคือหัวใจหลักของชัยชนะและหนึ่งในระบบที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถผสมผสานทั้ง สาม สิ่งเข้าด้วยกันอย่างยอดเยี่ยมก็คือ HIMARS หรือ High Mobility Artillery Rocket System และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่มีชื่อว่า HIMARS ห้าร้อย ระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่ที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมด พร้อมสมรรถนะที่ไม่เคยมีมาก่อน HIMARS ห้าร้อย ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อย แต่มันคือการปฏิวัติทางด้านอาวุธยุทธภัณฑ์ เริ่มจากระยะยิงรุ่นก่อนหน้านี้สามารถยิงได้ในระยะประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร หากใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ก็จะไปได้ถึงประมาณ สามร้อย กิโลเมตร แต่ HIMARS ห้าร้อย นั้นได้รับการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ อาร์ แอล อาร์ เอ็ม Extended Range Long Range Missile ซึ่งสามารถยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่ารถยิง HIMARS ห้าร้อยหนึ่ง คันสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในเขตศัตรูได้ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้แนวหน้าเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการโกดังเก็บกระสุนหรือระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู ก็สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นถัดมาคือความแม่นยำระดับสูง ด้วยระบบนำวิถีใหม่ที่ผสานกันระหว่าง จี พี เอส เรดาร์ติดตามเป้าหมาย และ เอ ไอ ที่สามารถปรับวิถีการบินของขีปนาวุธในขณะกลางอากาศได้ หากเป้าหมายมีการเคลื่อนไหวหรือมีการรบกวนสัญญาณ พูดง่ายๆ ก็คือขีปนาวุธของ HIMARS ห้าร้อย ฉลาดพอที่จะคิดและตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางได้เองแบบเรียลไทม์ ในส่วนของความคล่องตัวตัวรถ HIMARS ห้าร้อย ได้รับการติดตั้งบนแพลตฟอร์มรถหุ้มเกราะ แปดคูณแปด รุ่นใหม่ ซึ่งมีความสามารถในการเดินทางบนทุกสภาพภูมิประเทศ และสามารถบรรทุกแท่นยิงขีปนาวุธได้สูงสุดถึง สิบสอง ท่อยิงจากเดิมที่ทำได้เพียง หก ท่อ จำนวนขีปนาวุธที่มากขึ้นเท่ากับพลังทำลายที่สูงขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้น และยังมาพร้อมระบบพรางตัวทางเรดาร์แบบใหม่ ที่ช่วยลดการตรวจจับได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรุ่นเดิม มาดูกันที่ขีปนาวุธหลากหลายชนิดที่ HIMARS ห้าร้อย รองรับ Banshee อี อาร์ ขีปนาวุธที่สามารถบรรจุหัวรบหลากหลายรูปแบบ เช่นหัวรบคลัสเตอร์ หัวรบเจาะเกราะ หรือแม้แต่หัวรบแบบ อี เอ็ม พี สำหรับโจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก Sky Hammer ขีปนาวุธแนวป้องกันอากาศสามารถยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าและปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อทำลายโดรนและบอลลูนสอดแนมของศัตรู อีกหนึ่งคุณสมบัติที่เหนือชั้นคือความเร็วในการประจำการ HIMARS ห้าร้อย ใช้เวลาเพียง ยี่สิบสอง วินาทีเท่านั้นจากสถานะ standby ไปจนถึงพร้อมยิงเทียบกับรุ่นก่อนที่ใช้เวลาถึง เก้าสิบ วินาที การบรรจุกระสุนก็รวดเร็วขึ้นด้วยระบบแขนกลอัตโนมัติที่ติดตั้งมาในตัวรถ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือช่วยจากภายนอกอีกต่อไป ในเวลาเพียง สิบห้า นาทีรถ HIMARS ห้าร้อยหนึ่ง คันสามารถยิงเสร็จบรรจุกระสุนใหม่และเคลื่อนย้ายไปยังจุดยิงใหม่ได้ทันที ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถโต้กลับได้ทัน ระบบนี้ยังรองรับการทำงานร่วมกับพันธมิตร NATO หรือพันธมิตรทางทหารอื่นๆ ผ่านระบบสื่อสารเข้ารหัสและการประสานงานกับดาวเทียมโดรนลาดตระเวนและหน่วยข่าวกรอง เอ ไอ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็ถูกยกระดับ HIMARS ห้าร้อย มีโมดูลเข้ารหัสควอนตัม Quantum Encryption และระบบต้านทานสัญญาณรบกวนแบบหลายชั้น ทำให้สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่ จี พี เอส ถูกปิดกั้นหรือถูกรบกวน ถามว่าราคาล่ะ ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ราคาต่อรถยิงหนึ่งคัน สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาของขีปนาวุธแต่ละลูกประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ราคาชุดกองร้อยพร้อมระบบเรดาร์และศูนย์บัญชาการ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ถึงจะดูแพงแต่เมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการทำลายเป้าหมายในระยะ ห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทหารแม้แต่คนเดียว มันก็คุ้มค่าอย่างมาก ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศพันธมิตรของสหรัฐเช่นโปแลนด์ อังกฤษ และเยอรมนีได้แสดงความสนใจในการจัดซื้อ HIMARS ห้าร้อย โดยเฉพาะโปแลนด์ที่เตรียมสั่งซื้อถึง ยี่สิบสี่ คันในล็อตแรก นี่แสดงให้เห็นว่า HIMARS ห้าร้อย กำลังกลายเป็นแกนหลักของกองทัพยุคใหม่ แต่อาวุธที่ทรงพลังย่อมมาพร้อมความกังวลจากนักวิเคราะห์บางกลุ่ม พวกเขากลัวว่าเมื่อระบบ เอ ไอ เข้ามาควบคุมการรบมากขึ้นจะมีความเสี่ยงในการเกิดข้อผิดพลาด หรือแม้แต่ถูกแฮ็กจากศัตรู อีกด้านหนึ่งความสามารถในการโจมตีแบบสายฟ้าแลบ อาจทำให้การตัดสินใจโจมตีล่วงหน้า Preemptive Strike เป็นสิ่งที่ผู้นำประเทศต่างๆพิจารณาได้ง่ายขึ้นและนั่นอาจนำไปสู่การปะทะที่ใหญ่ขึ้นได้ แต่ไม่ว่าคุณจะมองมุมไหน HIMARS ห้าร้อย ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนรบของหลายประเทศไปแล้ว สรุปแล้ว HIMARS ห้าร้อย คือ ระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่เร็วยิงไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร แม่นยำสูงด้วย เอ ไอ และระบบนำวิถีใหม่ ปลอดภัยจากการแฮ็กและต้านทานสัญญาณรบกวน ปรับแต่งหัวรบได้ตามภารกิจ แม้จะมีราคาสูงแต่คุ้มค่าในเชิงยุทธศาสตร์ ระบบนี้อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของสงครามสมัยใหม่ในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ